ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟิร์นบ้านนา Family นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ต้อนรับ FC นะคะ FC เดินทางมาไหว้องค์ปู่เนาะ โอ้มากันหลายท่านเลยทีเดียวนะคะหวัดดีค่ะแม่ หวัดดีจ้า หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะมาแต่ไสเนาะนี่
มาแต่ทาง ตำบลคำสะอาดอำเภอสว่าง
อ๋อมาจากสว่าง
พรเจริญก็มี
โอ้ค่ะค่ะไหว้ขอพรเหรอเนาะ
จ้า
โอ้มาหลายท่านเลย
จ้า
อืมจอดรถฝั่งไหนเนาะนี่
อู้พากันจอดขอบทางพุ่นน่ะ
โอ้จอดขอบทางเลยปึ๊กคือบ่เข้ามา จอดฝั่งนู้น
มาพูดอยู่เนาะ
พากันขี่ผ่านไงไปทางอื่นมาก็เลยพากันแวะมา
จ้ะ โอ้ค่ะค่ะ
พยายามอันพี่สาวอยู่ผุนพรเจริญผุนอำ
พี่น้อง
ทางพุ่นละทางอำเภอเซกา
อืม จ้ะ
<laughs>
<chuckles>
ก็เลยสิพากันกลับลูกหลานนี่เพิ่นก็อยู่พรเจริญบ่เพิ่น
จ้าอ้าวขอ
มากราบมาไหว้
ขอพรเนาะ
จ้า
ค่ะขอพรขอโชคขอลาภ
จ้า
อืม
<chuckles>
มาขอโชคขอลาภ
นะเนี่ย
เนี่ยโอ้ยว่าซั่น
บักข้อคือมาเป็นยามนี้
ฮะ
บักข้อ
มาขอคือเป็นหมากยามนี้ซั่นหลานว่า
อ๋อเป็นตลอดค่ะ
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
เป็นตลอดเลยมาขอที่นี่
บุญ เออ
จ้ะ พอดีคุณแม่สงสัยนะว่าทำไมบะขอถึงเป็นยามนี้
ดกดกเนาะ
<laughs>
ปกติมันไม่ใช่ยามนี้ใช่ไหมแม่
แม่
จ้า
อ๋อที่นี่เขา
ฤดูฝน
เขาเขาเป็นตลอด
เออ
เออเพิ่นเพิ่นให้กินตลอด
เออหลวงปู่เพิ่นให้กินตลอด
จ้ะ อืมแม่พูดมาเราก็จะขนลุกเลยพี่น้อง
จ้า <laughs> โอ้ยเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะหลวงปู่ลูกหลานเว้าอันใดเพิ่นหูแก้วตาทิพย์เพิ่นได้ยินเบิดเนาะ
<laughs> <chuckles> อืม ค่ะ
ลูกหลานมาแต่ไสแต่ไสเพิ่นก็รู้จักเบ
อืม อืมิ
ด กราบไหว้เพิ่นนึกถึงเพิ่น
อืมยายทักแบบนี้เราถึงกับขนลุกเลยนะ
เออเพิ่นก็ให้เราอยู่ดีมีแรงอยู่ตลอดล่ะหลวง
จ้ะ อืม
ปู่หลวงตา
จ้ะ
อืมเพิ่นไหว้พระแล้วไปกลับบ่
เออ
เอออ่ะไหว้พระแล้ว
<laughs>
จ้ะ
กราบไหว้ขอพรนำเพิ่นแล้วแล้วก็สิพากันกลับเด้อบัดนี้
ค่ะ จ้าจ้า
กลับตำบลคำสะอาดอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
จ้ะ จ้า
<laughs>
ลุงแกก็ไปขนบล็อกอยู่นั่นแหละ
จ้า
ไปซื้อบล็อกอยู่นั่นแหละยังบ่มาเลยนี่
เดี๋ยวนี้
จ้าไปกับลุงพันธุ์ ไปซื้อบล็อก
เออ ไปซื้อบอกเพิ่นสิมาสร้างตรงใดนี่
ห้องน้ำ
สร้างห้องน้ำ
แม่นทำห้องน้ำเพราะว่า
อืม
เอ่อเวลามีงานเอ่อฉลององค์ปู่บ่ต้องเช่าห้องน้ำเพิ่น
เออ
คุณคุณนั่น FC ลุงพล
จ้า อืม
ลูกหลานนี่เขารู้จักลุงพลลุงพลว่าซั่น
ติดตามตลอด
จ้า
<laughs> เขาเลยพามา
ค่ะ ก็เราก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็มาไหว้ขอพรได้ค่ะ
เออ
จ้ะ อา
เขาสิลงกรุงเทพมื้ออื่น
โอ้ยลม
จ้ะ วันนี้มีลม วันนี้มีลม
จ้า
จ้ะ ลมเย็นค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อจ้ะ
จ้าสา
ขอบคุณหลาย ๆ มีโอกาสก็ขอให้มาขอโชคขอลาภเด้อจ้ะ
จ้าจ้าคงขายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลูกก็คือกันเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ จ้าสาธุ
อ สา
สาธุเด้อแม่เด้อจ้ะ
ธุสาธุจ้าจ้า
ค่ะ
กลับก่อน
มานำกันบ่นี่
คนละทางคนละรถ
มาพ้อกัน
โอ
มาพ้อกัน
้ ค่ะ โอ้มาคนละคัน
จอด ครับจอดรถค้ากันพอดี
จ้ะ เฮียมาจากไหนคะเนี่ย
โอ้ยผมเฮ็ดอยู่งานอยู่ชลบุรีพุ่นล่ะครับ
โอ้ จากชลบุรีเลย
ครับมาเยี่ยมญาติแต่ว่าบ่ได้มาหลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นได้ว่าลุงพลเพิ่นบวงสรวงใหญ่แล้วแล้วเพิ่นเลยพามา
ค่ะ <laughs>
เลยพามาพอเห็นแต่แต่แต่ว่าย้ายมาแต่พุ่นละ
จ้ะ
บ้านนั้นพุ่นละเพิ่นตั้งอยู่ไสบ้านเพิ่นอยู่ทางนี้ซะเนาะ
อืม ย้ายมาอยู่นี่แหละ
ครับ
จ้ะ
ญาติเพิ่นเลยพามาได้ไปสักการะจักหน่อยแหน่ได้มาแล้วซั่นดอก
ผ่านมาก็แวะเนาะ
ครับ
ค่ะ
คนหลายอยู่บ่เรื่อยๆเด้นี่เนาะ
ค่ะ จ้ะ มาเรื่อย ๆ ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็เปิดทำงาน เฮ็ดงาน เฮ็ดงานกันแล้วเนาะ
ครับ
จ้ะ ปิดปีใหม่ ปีใหม่ก็มีคนมาอยู่ จ้ะ ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนู้นเด้อค่ะ
มาก็มาพรเจริญได้ญาติเด้ส่วนมา
<chuckles>
ว่างส่วนมาแตว่านน่ะมันยากอยู่
<chuckles> ค่ะ
ว่างพอดี
มากันหลายบ่นี่
ครับหกคนครับห้าหกคน
ห้าหกคน
ครับมาคันเดียวพอดีมากก็เจอแม่ใหญ่เพิ่นพอดี
ค่ะ <chuckles>
ครับเจอแม่ใหญ่เพิ่นพอดี
พอดีรดต้นไม้อยู่ฝั่งนู่น
อืม
ก็เลยได้ยินเสียง อ้าว FC มา <chuckles>
เฒ่าแม่เฒ่าแม่เลาอยากมาอยู่
ค่ะ
เฒ่าแม่เลาบ่พลาดจักเทื่อดอก <laughs> แต่ไหนแต่ไรล่ะครับ
อืม
ยังยังบ่แล้วดีไปเรื่อยๆเนาะค่อยสร้างไปเรื่อยเนาะมาอยู่นี่จักปีแล้วครับ
จ้ะ แม่น ค่ะ
หม้องหม้องนี่มาอยู่จักปี
ก็ ไอ้ น่าจะ สาม สอง สาม ปีนี่แหละค่ะ จ้ะ สองสาม ปีแล้ว
อันที่เสร็จนี่จักปีฮะเสร็จเสร็จเพิ่นแล้วเรียบร้อยนี่ปูนี่จักปี
อืม
อันที่เสร็จจริงๆเฉพาะปูเพิ่นนี่
อันนี้
สี่เหลี่ยม
อืม
เห็นย่างอยู่ไกลๆก็รู้แล้ว
เออ <chuckles> อือฮึ
นี่เอาไปน่ะ มาเด้อ มาอยู่ไหน
จ้ะ
แต่ว่า
โอ้
ปีปีนี้ไม่ได้มาไม่รู้
โอ๊ย ทุกปีเด้อ
<laughs> มา
ทุกปีวันที่ สิบ ธันวาทุกปีเลย
โอ
ฉลอ้งทุกปีเด้อค่ะ
จ้าจ้า
จ้ะมาเด้อ
ตอนแรกปีแรก ๆ ที่ มาใหม่ๆน่ะ
วันที่เก้า
จะมามา
บวงสรวงวันที่เก้า
วันปีแรกใช่ไหม
อ่าเขาเรียกว่าบวงสรวง
จะบวงสรวงปีแรกเนาะ
ปีแรกเลยค่ะ
รถรถอีหลีลานพุ่นบ่ครับเขาพุ่นแม่นบ่หม้องลานจอดรถเขาพุ่นบ่กันมา
อ่า เอ่อ นู่นต้องไปจอดฝั่งนู่นค่ะ นู่น
หมายถึงเขาเขาหันแล้วไปพุ่นแล้วว่าติจอดพุ่น
เข้าไปฝั่งนู่น อ่าจอดฝั่งนู่นค่ะ
อืมแต่ว่าเขาหม้อง
อ่า อันนั้นบ่แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าจอดได้อยู่
ครับโอ้เขาไปรถ
มาแล้วนู่นมาแล้วน่ะ
เขาไปรถแดงแล้วว่าติแล้วก็อ้อมไปจอดข้างหลังแล้วว่าติอืม
เออมาแล้วน่ะลุงมาแล้วนั่น จ้ะ
ใครมา
ลุงพลลุงพล
แกไปขนบล็อกมาแล้วไปซื้อบล็อก
โอ้
อืม
ลูกให้หนูเบิ่ง
นะ
มาแล้ว มาแล้ว
ถ่ายยังถ่ายรูปไว้อยู่เลยนี่ <laughs> มาปีแรก
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> จ้า
อ่า โอ
แต่ปี้นี้ไม่รู้ เพราะว่าเห็น
อืม
แม่ก็บอกอยู่ว่า วันที่สิบที่แล้ว
บุญลงมาแล้วบุญ
ก็ยัง
เดี๋ยวข้อปกสีน้ำตาลไวๆลงมาบุญ
นี่อยู่ ยังยังบอกว่าเสียดายอยู่ไม่ได้มา
<chuckles> อืม
แสดงว่าได้ยินเสียงคล้อง
ไม่พอดีใช่ค่ะหนูหนูรดน้ำต้นไม้อยู่
เสียงคนได้ยินเสียงคน
พอดีได้ยินเสียง อ้าว FC มาหรือเปล่าเนาะ มีเสียงฆ้อง มีเสียงแจ้ว ๆ ๆ ๆ อย่างงี้ค่ะ ค่ะ ก็เลยทิ้ง ทิ้งสายน้ำไว้ตรงนั้นแหละ <chuckles>
รู้จักเลย
แล้วไฟเดนนี้ล่ะ
มี มีไฟอยู่ข้างในค่ะ
ไม่ไม่เราดับไหมเพราะว่า
ดับต้น
อ๋อไม่
พวกหนูเขา
ไม่ดับค่ะ เพราะว่าจุดไว้ตลอด
เออ
อ๋อ
เพราะเวลา FC มาเขาจะได้จุด
อ๋อ
จุดไหว้
อ๋อ
น่ะ
พ่อก็ไม่ต้องดับ
ค่ะไม่ต้องดับค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้มันดับ พวกหนูเลยมาจุดเองไง
อืม มันดับเหรอ
จ้า
อืม
อ๋อ ค่ะ
ลมมันแรงเนาะ
ใช่ ๆ ๆ วันนี้ลมแรงเป็นพิเศษเลย
จ้ะคุณขอพรก็รูปดัง
อืม
อ๋อยังดูลูกข้างหลัง
อ่าเพิ่นก็มาจากชลบุรีนะคะ FC มาไหว้ขอพรนะ ส่วนคุณยายก็กลับไปแล้ว มาชุดเมื่อกี้นะ
เด้อ
มาพร้อมกัน
<laughs> แล้วรูปยังไง
เย่ดังแล้วเด้ดังง่ายๆง่ายๆขึ้นแล้วเด้
มันไม่ดังนั่นเหมือนเขา
<chuckles> เออ ไม่รู้เขาลูบยังไงเสียงดังเนาะ
อืมเขารูปเนี่ยมือเขาเนี่ยมันจะดังเด้อ
<chuckles> อืม
เอา
เออ
คุณเอาใส่ดู
เอาก็ลุงรูปบ้างด้วยเจ้า
ใส่ดูใส่ได้ใส่ก่อนสิเลียนแบบอ่ะนะ
รูปถ้าจะดังทางไหนก็ดัง <laughs> แต่เรารูปไม่ดัง
อืม <laughs> อืม
อ่ะกำลังมากำลังมากำลังมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ยดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
อ้าวมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าว
โอ้โฮ
อ้าวเสียงรูปอ้าวรูปดังแล้วเอาเอาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยใกล้กลางวานเลย
โอ้
<laughs> อ่าแสดงว่าพรสำเร็จ
อื
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
มใช่ค่ะ คนมีบุญเด้อนี่ คนมีบุญเด้อ ลูบ ลูบแล้วมีเสียงนี่
อ่ะเด็กน้อยพยายามเด็กน้อยพยายาม
มาแล้ว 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 ไปแล้วบ่มาแล้ว ไปแล้วบ่มาแล้ว
หมดความพยายาม
มา <laughs> เขากำลังงงว่า เอ๊ะ ทำยังไงเนาะ
เบิ่งจักสามเทื่อเบิ่งดู
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์